おはようございます ที่นี่ครับเป็น OZAWA RAMEN X Karaage Kyoudai ครับสาขานี้เป็นสาขาศูนย์กลางของการ training ครับเพื่อส่งมอบความเป็นญี่ปุ่น เราจะส่งมอบความตื่นเต้น เราจะส่งมอบการให้บริการ เราจะส่งมอบการขอบคุณจากหัวใจครับ เราจะส่งมอบจิตวิญญาณการให้บริการแบบญี่ปุ่นแท้ๆ และที่นี่ครับ Megumi Group เราพัฒนาเพื่อส่งต่อวัฒนธรรมโอโมเตนาชิ การกินแบบญี่ปุ่นแท้ๆ ไปสู่ทั่วทุกภาคของประเทศไทยครับ สัมผัสบรรยากาศและสัมผัสจิตวิญญาณได้ที่สาขาปตท พระราม 2 ปากซอยสแกงามครับ หากอยากมีส่วนร่วมกับจิตวิญญาณของเรานะครับ สามารถติดต่อผ่านช่องทางแฟรนไชส์ได้ที่เว็บไซต์นะครับ ozawarameng.com หรือที่เว็บไซต์ megumigroup.com และก็ที่เบอร์โทรศัพท์นะฮะ 0846865555 แล้วเจอกันครับ